สวัสดีครับ ผมบอลศักดิ์โคสิชัยวัฒน์ครับ เป็นผู้จัดการเจี้ยนตึงเคเบิลสาขาหัวหินนะฮะ วันนี้ก็จะมาแจกรางวัลชุดนอนทั้งหมด 10 ชุด ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
รายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ลำดับที่ 1 คุณปาโมชเฉยทอง สมาชิกเคเบิลราย 3 เดือน ลำดับที่ 2 คุณนกภูลสวัสดิ์ สมาชิกเคเบิลราย 1 เดือน ลำดับที่ 3 คุณสุกัญญารอดนุ่ม สมาชิกเคเบิลราย 1 เดือน ลำดับที่ 4 คุณมาโนชงามเหลือ สมาชิกเคเบิลราย 1 ปี ลำดับที่ 5 คุณเอื้อเฟื้อดวงแข สมาชิกเคเบิลราย 1 เดือน ลำดับที่ 6 คุณจุไลแก้วเกิด สมาชิกเคเบิลราย 1 ปี ลำดับที่ 7 คุณจรูนลักษณ์แป้นสุข สมาชิกเคเบิลราย 3 เดือน ลำดับที่ 8 คุณปีดาวิทยานสิทธิ์ สมาชิกเคเบิลราย 1 ปี ลำดับที่ 9 ดาบตำรวจประสิทธิ์เสมอใจ สมาชิกเคเบิลราย 3 เดือน ลำดับที่ 10 คุณพัชระทองปัด สมาชิกเคเบิลราย 1 ปี
ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัลชุดนอนทั้งหมด 10 ชุดในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็เราอาจจะมีกิจกรรมที่ดีๆในครั้งถัดไปก็ขอให้ทางท่านผู้ชมและก็สมาชิกได้ติดตามในครั้งถัดไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ